คติธรรมตอนที่ 2 คบคนให้เบิ่งหน้า ขาวงามอย่าฟ้าวเชื่อ บาดเมื่อขมเคียดแค้น มันสิอุกเอาอังซวง ความหมายในที่นี้ก็คือ การเฮาสิคบผู้ใดก็ซ่าง ให้เฮาศึกษาเบิ่งใจของเขาดีๆ เฮาเห็นว่าเขาหน้าตาดีก็หาว่าเขาเป็นคนดี เห็นว่าเขาเว้าดีก็ว่าเขาเป็นคนดี บาดเมื่อคบกันแล้ว เขาแสดงความชั่วออกมาให้เฮาเห็น เฮาก็สิเกิดความเสียใจในภายหลัง คติธรรมบทที่ 2 คันได้กินปลาแล้วก็อย่าลืมเอาแหตาก หาว่าแหขาดแล้วปลาสิได้ฮ่อมใด คติธรรมนี่สอนให้เฮาฮู้จักว่า ให้เฮาฮู้จักบุญคุณกับสิ่งที่มันก่อประโยชน์ให้แก่เฮา เฮาได้หน้าแล้วเฮาอย่าสิไปลืมหลัง ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อประโยชน์ให้แก่เฮา เฮาควรพึงรักษาไว้ ยกตัวอย่างแหนี่ล่ะโยม เฮาไปหว่านแหได้ปลา เฮาปลดปลาออกจากแห เฮาควรสิทำสะอาดให้กับแห ล้างแหดีๆ แล้วก็เอาแหไปตาก บ่แม่นว่าปลดปลาออกจากแหแล้ว โยนแหไปมอกอยู่กับพื้น แบบนี้เขาว่าคนบ่ฮู้จักบุญคุณของ ก็อยากฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร